สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม New World Wiggle Voyage นะครับหรือว่าเกม One Piece แนว Turn Based ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวนี้นะครับผมมีในส่วนของอาวิธีการหาเศษตัวละคร หนึ่ง ตัวละครที่สำคัญหรือว่า สอง ตัวละครที่สำคัญนั่นเองนะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับในส่วนของวิธีการนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็อย่าลืมนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับ ผมด้วยละกันนะครับทุกคนโอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ อ่าขอนอกเรื่องอีกสักนิดนึงละกันนะครับสำหรับคนที่ถามผมมาว่าปั้นเลเวล ไอ ดี นะครับหรือว่าเวลตัวละครนะครับทำยังไงเนาะ จริงๆแล้วนะครับไม่สามารถทำได้เนาะปกติแล้วนะครับเวลาผมเล่นนะครับก็จะทำในส่วนของ quest รายวันนะครับก็คือให้เรากดไปตรงที่ภารกิจตรง รูปโรบินนะครับในส่วนของด้านขวามือสุดนะครับตรงด้านล่างเนาะรูปโรบินที่เขียนว่าภารกิจนะครับนี่เลยพอกดเข้ามานะครับก็จะมีภารกิจ ให้เราทำนะครับก็คือแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับทำทั้งหมดเลยนะครับให้ครบในแต่ละวันเนาะทำให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ เวล ไอ ดี นะครับให้ทุกคนกดไปตรงที่ รับรางวัล Idle นะครับนี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Idle หรือเปล่านะครับก็จะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับนี่เลย ก็จะเขียนไว้ว่า อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับนี่เลย อ่ะผมกดรับไปนะครับนี่เลยนะครับ ชึบได้มาแล้วนะครับทุกคน คราวนี้นะครับให้เรากดไปอีกทีนึงนะครับ อ่ะกดรับไปเนาะ แล้วก็เขาจะให้เรากดได้อีกนะครับด้วยการซื้อนะครับตรงนี้เนาะ Idle ด่วน สาม ครั้งเมื่อกี้รับแบบฟรีนะครับทุกคน อ่าอันนี้เราจะทำการซื้อนะครับอันเนี้ยฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชึบหนึ่งครั้งต่อไปนะครับ ครั้งที่สองนะครับเขาจะให้ใช้ห้าสิบผลปีศาจนะครับในการซื้อ นี่นะครับเราก็จะได้เพิ่มมานะครับซื้ออีกครั้งที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของแปดสิบผลปีศาจนั่นเองนะครับนี่เลย ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ไวสุดแล้วนะครับในการอัพเลเวล ไอ ดี นั่นเองนะครับแล้วก็ทำในส่วนของ quest ประจำวันนะครับให้ครบทั้งหมดนะครับประมาณนี้เลยเนาะ ก็ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของคอนเทนต์วันนี้กันนะครับ วิธีการหาเศษตัวละคร หนึ่ง ตัวละครหรือว่า สอง ตัวละครที่สำคัญนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ผมจะแนะนำว่าตัวละครที่สำคัญก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือไปตรงที่ร้านค้านะครับ หรือว่าตลาดนั่นเอง ให้กดลงมานะครับ เลื่อนลงมาอันที่ร้านค้าฮีโร่นะครับ ทุกคนนี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของ สอง ตัวละครนี้นะครับ ก็คือหนวดขาวนะครับ นี่เลย หนวดขาวหรือว่านิวเกตนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คิซารุนั่นเองนะครับ นี่เลย เป็นตัวนี้เนาะ วิธีการแรกนะครับ ก็คือให้เราหาเหรียญไล่ออกนะครับ นี่เลย เหรียญการไล่ออกอันนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เอ่อผมขอไปเปิดในส่วนของ ตู้สุ่มตัวละครก่อนเลยละกันนะครับ ไปครับ สิบ ใบครับ ผมจะเปิดแบบเร็วๆเลยนะครับทุกคน กดข้ามไปครับ โอเค ไปครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สองร้อย กว่าใบนะครับ ไปครับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าสีแดงค่อนข้างที่จะออกยากมากๆเลยเนาะ ตัวนี้อีกแล้วนะครับ อือหือ ไปครับ โอ้โห แฟรงกี้นะครับทุกคน ไปครับ อือหือ ถ้าสีแดงไม่ออกนะครับ สีแดงกับ ถ้าสีทองเนาะ แฟรงกี้อีกแล้วครับ ไปครับ กดไปเลยครับ ไปครับ ไปต่อเลยครับ โอ้โห รอบนี้นี่เกลือนะครับ โอ้โห อารองนะครับ ไปครับ โอ้โห ถ้าสีแดงไม่ออกเลยครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยครับ ไปครับ โอ้โห มิสเตอร์ทูครับ รอบนี้ได้สองตัวนะครับ ไวเปอร์อีกตัวหนึ่ง <coughs> ไวเปอร์อีกแล้วครับ ไปครับ โอ้โห จะหมดแล้วนะเนี่ย ถ้าสีแดงไม่ออกครับทุกคน โอ้โห ถ้าสีแดงผมไปไหนเนี่ย โอ้โห ถ้าสีทองมาแล้วนะ ถ้าแสงนะครับ เวเปอร์อีกแล้วครับ อ่ะเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูด อันนี้เปิดยังไม่หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันต่อเนาะ จากที่ต้นคลิปนะครับที่ผมได้บอกทุกคนเนาะว่าเราจะมาหาในส่วนของ ตัวละครอ่าเศษตัวละครที่สำคัญถึง หนึ่งถึงสอง ตัวเนาะก็คือหนวดขาวกับคิซารุนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่า สำหรับคนนะครับที่มีตัวละครที่ซ้ำเยอะๆเนาะ ก็ให้ทำการนะครับ มาแลกตรงนี้ได้นะครับก็คือวิธีการนะครับก็คือให้เรากดมาตรงที่ร้านค้าฮีโร่นะครับ มีเอ่อหลายๆคนเนาะที่ถามผมมาว่าเอ่อตัวละครนะครับที่ได้ซ้ำกันมาแบบเยอะๆนะครับเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับควรแลกหรือมาย่อยดีไหมนะครับ ก็ขอแนะนำสองวิธีนะครับก็คือให้มาที่ร้านค้าฮีโร่นะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับนี่เลย กดมานะครับให้ทุกคนกดไปตรงที่เครื่องหมายบวกตรงเหรียญนะครับเห็นไหมครับเหรียญการ ไล่ออกนะครับตรงนี้เนาะให้กดตรงที่บวกนะครับจะอยู่ตรงด้านขวาบนนะครับตรงใกล้ผลปีศาจเนาะตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับให้เราทำการกด นะครับไล่ออกนะครับในส่วนของฮีโร่ที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับเลือกนะครับ กับสายที่ตัวเองนะครับ ยังไม่ได้ปั้นนะครับหรือไม่คิดว่าตัวเองจะปั้นนั่นเองนะครับทุกคน ให้เลือกแบบตัดสินใจดีๆนะครับในการเลือกตอนนี้นะครับผมกำลังปั้นสายสีแดงนะครับในส่วนของสายสีเขียวสีฟ้านะครับสีทองนะผมจะไม่ปั้นนะครับจะปั้นสายสีแดง สายเดียวนะครับในช่วงในช่วงนี้นะคือผมจะปั้นในส่วนของพลเรือเอกนั่นเองนะครับก็เลย สายอื่นๆผมไม่ได้ใช้เนาะก็ให้เราทำการนะครับนี่เลยนะครับ กดเลือกนะครับผมจะเลือกอัตโนมัตินะอันนี้จะเป็นฮีโร่สามดาวนะครับ นี่เลยจะได้มาหนึ่งร้อยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เราสามารถเลือกธาตุได้นะครับ ตรงตารางตรงนี้นะอันนี้จะจะเป็นธาตุสีเขียวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ อ่าผมเลือกไปนะครับ อ่าได้มาอีกหนึ่งร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันสามร้อย เลือกไปอีกครับ ธาตุสีเขียวครับไปครับ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิด ตู้สุ่มต่อนะครับอีกสิบใบครับไปครับ ไปเรื่อยๆเลย โหเวเปอร์นะครับ โอ้โห ไปครับ เหลืออีกประมาณ ห้าสิบ ใบนะครับทุกคน ไปครับ โอ้โห ถ้าสีแดงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะครับ โอ้โห ไปครับ อีกสิบใบครับ โอ้โห ถ้าสีแดง ไอ้เจ้าตัวนั้นของผมไม่ออกเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับ หายากเหมือนกันนะ บอกเลยหายากจัดๆเลยนะครับ โอ้โห โซงีคิงนะครับ หมดแล้วครับทุกคน ขาดอีกหนึ่งใบนะ โอเคครับ ก็คราวนี้นะครับ ผมจะทำการกดไปตรงที่ตลาดเหมือนเดิมนะครับ ให้ไปตรงที่ร้านค้าฮีโร่นะครับ ผมจะมาขายอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนนี่เลย อ่า ขาย ขออนุญาตขายให้ที่เป็นที่เรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ขายเสร็จแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนว่าจะขายตัวอะไรบ้าง อ่า ไม่ใช่การขายเนาะ เป็นการไล่ออกนะครับ ไล่ออกก็คือจะไล่นะครับ ในส่วนของตัวที่ผมมี มีอยู่แล้วเนาะ ก็คือนักดาบนะครับ ทาซิงิตัวนี้นะครับ ก็คือผมปั้นแบบดาวตันแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับสีทองเนาะ ก็จะขายได้ในราคาที่ เอ่อ ตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน นี่เลย ผมขายไปสี่ตัวนะครับ ได้มา หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวหาดูอีกก่อนนะครับ ว่าจะขายตัวไหนอีก จะไล่ออกตัวไหนอีก อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ มาดูธาตุสีฟ้าแล้วกันนะครับ ธาตุสีฟ้า วีวีนะครับ ผมปั้นไปแล้วนะครับ ดาวตันไปแล้วนะครับ แล้วก็เพโรน่านะครับ ผีน้อยนี้ผมก็ปั้นตันไปแล้วนะครับ โอเค ได้มา สองพันห้าร้อย นะครับทุกคน อ่ะ กดขายไปก่อนเลย ไล่ออกไปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วเนาะ ขาดอีก ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ก็คืออีก สอง ตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะได้ ห้าร้อย เหรียญแล้วนะครับ เอ่อ ขอเป็นสายกำหมัดละกันนะครับ มิสเตอร์ทู นะครับ ผมไม่ ไม่ ไม่เอาเนาะ โอเคครับ เอา สอง ตัวนี้ละกัน มิสเตอร์ทู นี่ สอง ตัวนี้ละกันนะครับ อ่ะ ไปครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการแลกนะครับ ในส่วนของคิซารุนั่นเองนะครับ นี่เลย ชึบ ผมจะปั้นนะครับ ในส่วนของคิซารุให้ดาวตันนั่นเองนะครับ ก็มีคิซารุพร้อมแล้วนะครับ ที่จะปั้นให้เป็นดาวตันนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่เลย เอ้ย ไม่ใช่ จะได้เศษมาก่อนนะครับ ทุกคนได้เศษมานะครับ ไปตรงที่กระเป๋าเนาะ ให้เราทำการ ไปกดตรงเศษก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ชึบ ก็จะได้มาหนึ่งตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของวิธีที่สองนะครับทุกคน วิธีที่สองนะครับ ก็คือให้ทุกคนนะครับ เลือกตัวละครนะครับที่ซ้ำนะครับมากที่สุดเนาะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องมากที่สุดก็ได้นะครับ เอาตัวละครที่เรามีแบบหลายๆตัวแบบซ้ำเยอะๆนะครับ ก็คือ ให้เราปั้นนะครับ เอามาปั้นได้เลยนะครับ ปั้นเป็นสีดาวแดงนะครับ ทุกคน ทำไมถึงต้องปั้นสีดาวแดงนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการกดให้ดูสักหนึ่งตัวละกัน ขอดูธาตุสีธาตุสี อ่าธาตุธาตุแสงละกันนะครับธาตุสีทองเนาะ นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการปั้นเป็นสีดาวแดงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเอามานะครับ นี่เลยนะครับ กดไปตรงที่แชงคูดนะครับ ตอนนี้แชงคูดสีดาวแดงนะครับ แล้วเราจะทำการเลื่อนขั้นนะครับ หรือว่าเพิ่มดาวเนาะ ให้กดไปตรงนี้เนาะ เอ่อทำไมผมถึงให้ปั้นเป็นสีดาวแดงนะครับ เพราะว่า เวลาเราจะเลื่อนเป็นดาวทองนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเป็นมันจะมีหนึ่งดาวแดงนะครับ แล้วก็หนึ่งดาวทองกรอบทองเนาะ นี่เลยนะครับ ก็คือ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ในส่วนของตัวละครนะครับที่เป็นดาวแดงนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้เนาะ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าผมจะปั้นนะครับในส่วนของแชงคูดนะครับ แชงคูดเนี่ยต้องใช้ แชงคูดอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ เศษตัวละครหนึ่งดาวแดงนะครับ แต่นะครับมีข้อแม้นะครับ ตรงนี้ก็คือต้องเป็นธาตุแสงนะครับ นี่เลย ใช้ได้แค่ธาตุแสงนะครับ ต่อมานะครับอีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือตัวละครที่เป็นสีดาวแดงนะครับ สีดาวแดงเนี่ย ตรงนี้นะครับเขาไม่ได้จำกัดไว้นะครับว่าเป็นธาตุจะต้องเป็นธาตุแสงเหมือนกันเนาะ ตรงนี้นะครับก็คือเอาธาตุอะไรมาก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มีเศษเยอะๆเนาะ ในอนาคตนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับ เอามา ปั้นตัวละครที่เราอยากจะทำแบบให้ดาวตันนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือนะครับถ้าถามผมว่าเอาไปใช้นะครับในส่วนของเอ่อวิธีไหนคุ้มที่สุดนะครับ ก็คือแล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะปั้นตัวไหนนั่นเองตัวอะไรนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่จะปั้นนะครับในส่วนของ หนวดขาวนะครับ แล้วก็คิสรุนะครับ ตรงนี้เนาะยังไงก็คุ้มนะครับ ก็ ไปทำการกดไล่ฮีโร่ออกนะครับ หรือว่ากดแลกนั่นเองนะครับ มาแลกตรงนี้นะครับ ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเราสามารถ แลกได้เป็นรายสัปดาห์ หรือว่ารายอาทิตย์นั่นเองนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถามว่าแลกทั้งสองตัวได้ไหม ก็คือสองตัวนี้นะครับ ถ้ามีในส่วนของเหรียญ หนึ่งหมื่น เนาะ ก็จะแลกได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ อาทิตย์ อาทิตย์ละสองตัวนะครับ แต่ไม่น่าจะมีคน แลกได้เยอะขนาดนั้นนะครับ มาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าทุกคนนะครับไม่ได้ปั้นหนวดขาว หรือว่าคิซารุเนาะ ก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับ เอาไปทำเป็นสี่ดาวหลายๆตัวก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาปั้นให้กับตัวละครอื่นนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมปั้นในส่วนของคิซารุนะครับ ให้ดาวตันเนาะ ผมก็จะมารีวิวในส่วนของจัดทีมนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทีมตรงนี้นะครับ สามพลเรือเอกนะครับ แบบดาวตันนะครับ จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว